สวัสดีค่ะคุณป้าดวงเฮง
มันตรงเลย สวัสดีค่ะ
ไปใส่มาเนาะคือได้มาทางมาบุกมาหอดบ้านไปเนาะมื้อนี้
ห่วย มาให้ มาเรียนหนังสือ
โอ้มาเรียนหนังสือ เรียนหนังสือเป็น YouTube
มาเรียนหนังสือนำอาจารย์ลี่
อาจารย์บุญพารวย
อาจารย์บุญพารวย
โค้งสุดท้ายแล้วเด้มื้อนี้ ฝันมีหยังฝันเพิ่มเติมบ่ค่ะคุณป้าดวงเฮง
เอาฝันสิบ่ย้ำบ่ ฝันไปแต่บ้านหลังเก่าเนี่ย
อีกแล้วเมื่อนั้นก็ฝัน
ไปบ้านหลังระยองนะแต่ว่าน้าปีกแล้วอยู่ข้างบ้านนะ แล้วมานั่งเว้ามาค้ำหัวเว้ากันอยู่นะ
จ้ะ
บ้านเราก็เลขที่เดียวกัน แต่ว่าเพียงแต่ทับซื่อๆของเราที่ทับ15ของเรา16
ค่ะ
อันนี้
บ้านเลขที่เท่าใด
แต่ว่ามีรถ
บ้านเลขที่เดียวกันกับหม้องใด
บ้านเลขที่ 180อยู่หลังบ้านช้างนะ
อยู่พุ่นบ่ บ้านสางพุ่นน่ะ
180/116อะนะ แต่ว่าของน้าปีกน่ะ180/115
ก็แสดงว่าเรือนใกล้ๆกันติดกันแถวเดียวกัน
ยังติดกัน แล้ววันนี้รถลูกชายเพิ่นจอดอยู่หั่นนี่หั่น
อยู่เรือนเพิ่นน่ะ
รถคันน่ะ บ่จอดอยู่หน้าบ้านจอดอยู่หม้องลงรถเจ้าของนี่ล่ะหม้องจอดรถเจ้าของน่ะรถคันนั้น2171น่ะ มันสิคือบ่มันสิเป็นจั่งใดซั่นสิย้ำตัวเก่า
คือฝันแต่ไปแต่ตัวเก่าเถอะติ
คือฝันไปแต่ตัวเก่าแต่ซั่นนี่
2171ติเขาเขียนลงอยู่บ่ฮึ
ในสิทธิ์มันก็แยกอันไอ้คนมีโชคก็แยกอันตัดสองตัวซื่อๆตัดแต่1 15พี่15 16 17 18 19เพราะว่ามันมีในนี่เห็นบ่
ให้เพิ่
ค่ะ
18 มันก็มีในนี่เห็นบ่
นตัดเอาโลดแล้ว
น้อยเพิ่นพี่หน่อยมันก็เหมือนจะหลายเนาะ
แม่น
แต่ว่าก็มาเพิ่มแค่ป้ายทะเบียนอิหยังก่อนมื้อนึง
2171มัน
2171เนาะ
ก็มี71แล้วก็เพียงแต่ว่า12เพิ่ม12เท่านั้น
ค่ะ เดี๋ยวเราเขียนป้ายทะเบียนรถแล้วก็มา
2171 ก็ให้เพิ่นไปแยกเอาก็ได้
เนาะ
เฮาก็ว่าสิแยกให้มันสิหลายโตโพด
ค่ะแม่นมันสิเหมือนเลขหลายเนาะ
มันสิคือเลขหลายแต่ว่ามันก็มีเลขเท่านี้ล่ะ
2171บ่ค่ะ
แม่น
มันก็เขียนน้อยจังเนาะ
แต่ว่า ย่าเน้น อัน11นี่เที่ยวนี้
11มาจากไสค่ะ
ก็11กับ1116นี่
อ๋อ1/116
แต่ว่าย่าคิดว่ามันสิเป็นเลขเบิ้ลเที่ยวนี้
คิดว่าจะเป็นเบิ้ล ไปแยกอันนี้บ้านเลขที่เนาะตอนนั้นที่ฝันเนาะ มัก11
11นี่แล้ว วงแล้ว
วงกลมแดงจึงครึ่งได้บ่
วงกลมกับ80นี่
แยกออกมาก็คือ11กับ80เนาะ
แม่น
แยกให้เลย
นี่
อันนั้นตัว
นี่แหละ
18แต่วิ่งเอาแน่นี่ล่ะเนาะ
แม่นมันอยู่ในหันแล้วนะ มันก็สิ
80นี่คือจั่งสิ ไปเจอกับ ศึกหนักแท้เนาะบาดนี้
อั้นบ่
จังว่าว่าอยู่นี่แหล้ว
จังว่าเลขลับอันของเฮาก็ได้คือกันเนาะ
แม่น
คันอั้นกับฟ้าวซื้อไว้ซั่นตัวเนาะ
80
หลายสำนัก
FC
90 หลายหลาย
โพด
FC คันอั้นก็
หลายดิ
ซื้อไว้ ตัวแต่มื้อนี้ก็ได้ตัว มื้ออื่นก็มันซื้อยาก
เลขอันนี้อันตลอดเนาะเว้าเรื่อง95นี่
จังว่ามันสิคือบ่มันสิ จั่งใด ก็ฝาก ช่องป้ากุลพารวยแหน่เด้อจ้า
ช่องป้าดวงเฮงเนาะ
ป้าดวงเฮงป้ากุลพารวยจะได้เห็น คลิปใหม่ๆ ถ่ายผ้าถ่ายหยังให้ เบิ่ง
ค่ะ
แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ไปถ่ายผ้าบ่ได้ไปยกผ้าขาย <laughs> บ่ได้ไปไลฟ์สดมื้อนี้ ยาก
ผู้ติดตามก็ได้อันนี้แล้วผู้นี้
ผู้ติดตามนั้น459
ไกลแล้วไกลแล้ว
ใกล้แล้วบ่ อันคัน FC ก็ฝากแหน่ ขึ้นกดติดตามให้แหน่เด้อจ้า FC ของใจบุญ FC ของบุญพารวย FC ของไอ้ อิหยังก็ เซียน
คนนำโชค
คนนำ
เซียน
ค่ะ
โชค
น้อยพารวย
เซียนหน่อยพารวย
ค่ะ
ค่ะ
ฝากแหน่เด้อฝากกดติดตามป้าแหน่
อยากเบิ่งผ้างามๆเนาะ
อยากเบิ่งผ้างามๆเสื้อผ้างามๆ ใครสนใจก็เข้ามาซื้อได้ทัก add LINE ก็ได้ add ไลน์มา
แอดไลน์ได้
add LINE มากับเบอร์ add LINE ก็คือ
ค่ะ
0942797779
อันนี้ใส่ละ
อันนี้ล่ะก็
วันนี้อันย่าบ่มาย่ำเลยแมันบ่จ้ะผีคุณยายนี่
มิด มิดซีรี
มีซีรีเลย
มิดซีรีคือมื้อแลงสิฮ้องมาก็บ่จักคือมื้องวดน่ะ
เนาะแม่นอยู่ที่อั่น
งวดที่ไปซื้อคอนโด
ค่ะย่าฝันว่าได้ไปซื้อคอนโด
งวดที่แล้ว
แต่เก่าคันมักฝันแม่นจะเป็นต้องงวดแล้วก็ก่อนคืนหวยออกหนึ่งวันเนี่ยเนาะส่วนมาก
แม่น
คืนหวยออกเลยล่ะยามมื้อคืนยามมื้อคืนมาก็
เขาขนาดเขาเอิ้น
คืน
ตื่นเช้า
ก่อนหวยออกหนึ่งวัน
คืนก่อนหวยออก
เช้าตื่นเช้า
นั่นแหละ
แม่
ประมาณตี 3ตี 4นี่สิมักฝันมื้อคืน
ค่ะ ส่วนมากเนาะคนจะมักแม่นช่วงนี้เนาะค่ะ
แม่น
กับต่องวดหนึ่งสิแม่น
อย่าให้ได้หาขี่รถหาเด้อมื้ออื่นเด้อ
ค่ะมาเลยค่ะมื้ออื่นก็สิออกไปพอเรื่องก่อนเนาะเจ้าหน่อยเนาะ
แม่น
พ่อเรื่องแล้วก็จะมาสรุปให้ FC เบิ่งค่ะ
อ๋อ
ที่แรกว่าที่จริงมื้อนี้ว่าสิไปอาจารย์วัดป่าอาจารย์วัดป่าเพิ่นก็ บ่อยู่เนาะกับฤาษีก็เลยบ่ได้ไปค่ะ
อืม
ก็สิได้สรุปให้เพิ่นเบิ่ง
มาเลขวิ่งนี่สำคัญ
เอ้า ก็โซ่ตัวเลขเพิ่นตัว
เลขวิ่งก็สำคัญอยู่ดิ
เลขวิ่ง
มาสู่หลอกมาสู่เกี่ยว
เพิ่นเน้นบ่ค่ะเลขวิ่ง
ฮะ
เพิ่นเน้นบ่ค่ะ
มันเข้าสู่งวดแหม จักเน้นบ่เน้น <laughs> ตัวเพิ่นเจ้าของเพิ่นให้มา
FC ฝากถามว่าเพิ่นเน้นมัน1หรือ6อีหยังมากกว่า
อ๋อ
ค่ะเพิ่นเคยเน้นบ่หรือว่าส่วนมากเพิ่นบ่เน้น
แต่ส่วนมากมันสิออกตัวข้างหลังนี่คันเน้นก็สิแม่นเน้น6บ่
อ๋อส่วนมากจะมาข้างหลังเนาะ
ค่ะ ส่วนมากมันสิออกดูคือหกคือตัวข้างหลังหั่นนะ
ค่ะ
คือตัวข้างหลังตัวนี้ตัวหกนี่
FC แคปหน้าจอก็เหมือนความฝันคุณป้าดวงเฮงก็อธิบายให้ฟัง จาก ตั้งแต่คลิปมื้อวานนึกเมื่อก่อนที่เราไปสัมภาษณ์เนาะ
นะสองมือแล้วสองสามมือแล้ว
ก็มีแต่ฝันย้ำซื่อๆค่ะ
ฝันย้ำซื่อๆดอก
แล้วก็สังเกตเบิ่งก็ตรงกันหลายที่16เนาะ
กับ80
ได้
กับ80
แม่นบ่คือได้บ่พุ่น
16เนี่ยทุกเกือบทุกอันเลยเกือบทุกสำนัก
แม่นบ่
ค่ะ
มันน่าดังมาจากไสบุญนี่เนาะ
แต่ว่าค่ะมันเป็นเลขคำนวณมันเป็นสูตรของเพิ่นเนาะ
แม่นเป็นเลขคำนวณ
ค่ะเลขคำนวณ
ของเซียนหน่อยผ้ารวยก็มีคือกัน16
น่ะ261
เท่านั้น เลขคือจังสิมาตำแท้เนาะ
หนูก็ว่าอยู่มัน
นิดนึง
มันออกวันศุกร์วันเสาร์วันศุกร์
อย่างมาสามมากกว่าได้มั้ยเนาะ ที่สาม
เด่นนี่เด่นสาม
38เลยบ่
บ่แน่แล้วไปได้ก็ได้เปลี่ยนไปได้เบิดเนาะ
ค่ะ มื้อสิมาหวยซ่องสายมืดซะบ่
จังว่า
มาหยังก็มามื้ออื่นนี่บ่คนมื้ออื่นนี่อ่ะ
4 โมงเย็นเรารู้กันว่าจะมาตัวไหน
ถูกถูกถูก
ค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะ
เอาผู้ใด
อันว่าเลขมันหลาย
ขอให้ FC ทุกช่อง รวยยกช่องไปทุกช่องเลย
รวยทั้งคุณป้าดวงเฮงผู้ใดที่เบิ่งขอให้รวย
ขอให้รวยๆเขาว่ากดติดตามป้ากุลพารวยนะเด้อจ้า
ๆถามว่ามันหลายตัวก็ซื้อแต่ตัวว่องแล้วค่ะท่านผู้ชม
จ้า
11กับ80เนาะ
จ้า
อันนี้เขียนอธิบายแต่ละช็อตแต่ละช็อตมันก็เลขคือจังเลขหลาย
มันคือเลขหลาย
ค่ะ ไปทะเบียนกันมากกะ พิจารณาเบิ่ง2171
มันก็เลขตัวเดียวกันนี่ละนี่
21ก็หนามาอยู่ดอกมันเป็นหนามาตลอดนู่นน่ะ หนามาทุกเลขเอาโลด
บ่แม่บ่ดีบ่แน่ดิเลขรถไอ้เชฟมันสอบใหม่ๆเนาะสอบแล้วใหม่
ก็ฝันอยู่อ่ะฝันว่าไม่หยังมาสี่แต่เลขสองอยู่หม่องเดียว
ๆ
ขี่เข้าไปตามยัง
อาจจะเป็น สอง
นั่นนี่ก็บ่ฝันแม่นดอกฝันกันหนึ่งดอกกันหนึ่งเนาะ
จังใดกะมื้อแรกนี่คือมื้อตัดสินเนาะ
มือตัดสิน
คืนนี่ล่ะ
คืนนี่ล่ะตัดสินว่าสิว่าจังได
ตัดสิน
ฝันดีกับป้าแล่นกับมาหาเนี่ย
สิขี่รถวนหารถอ่ะ
มื้ออื่นอยู่ดอกเพราะว่าวันที่1ส่วนมากกัน
บ่ไปไส
ก็เลยออกไปได้สอบว่าเป็นตลาดนัดหลังบ้านเสียงดังเวลาสิสัมภาษณ์หยังมัน
อ่า อ่า
บ่ได้ยินจังซี่นะ
อ่าอ่าอ่า เอามื้อ
เอาบัดนี้
อื่นก็วันที่ 16
มื้ออื่นที่ 16ค่ะว่ามีตลาดนัด
16ก็บ่มีตลาดเนาะเออ
มีแต่วันที่18กับวันที่ 1ค่ะ
อืมแม่น อืม
เอาบัดนี้แม่อันป้าดองเฮงทั้งแม่ทั้งป้าบัดนี้
ทั้งยากับป้าไปโลด
ให้พร FC ในบัดนี้ เวลาก็ได้อยู่ดอก
อ่า
อวยพรให้ FC เฮาแหน่
อวยพรให้ ช่องทุกช่องบุญพารวยช่องใจบุญช่อง เซียนน้อย
คนนำโชค
ให้ ติดตามก็นั่นรวยๆกันไปถือหวยรวยเบอร์กันไปทุกๆคน
แล้วก็รอมื้ออื่นอีกที่หนึ่งเนาะ
ค่ะ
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 เอาวันนี้คลิปนี้ก็จะรบกวนป้าดองแห้งในบาทนี่
ค่ะ
เดี๋ยวสู้หมอกก่อน สิว่าคือหน้าใหญ่แท้
<laughs> หน้าบานเพ้อเวออยู่ติ
จ้ะ
อีก
อ่า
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 คลิปนี้ก็ ขอบคุณ ป้าดองเฮงมากๆค่ะที่ให้แนวทางถึงบ้านเลย
จ้า
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ถ้าเสียนี่แล้วนะ
อืม
เอาบาน
แล้วเราบ่
แล้วแล้วเอา
อ่า